ตนได้ทำอามันของตนอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเวลา เวลาของเขาเมื่อมีบารอกะห์บางคนตื่นมาก็เที่ยง เที่ยงมาปุ๊บทำอะไรก็ไม่ทันกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็เข้าเวลาอัสลี แล้วก็รอละซุบฮ์แล้วก็จบอีกวันหนึ่ง นี่คือเวลาที่ไร้บารอกะห์ นี่คือเวลาที่ไร้ความจำเริญ ซึ่งเรานั้นต้องตรวจสอบตัวของเราเอง ว่าเราทำให้เวลา มีบารอกะห์หรือเปล่า เพราะอะไรพี่น้อง เพราะเวลา คืออายุขัยของพวกเรา เพราะเวลาหนึ่งวันคือหนึ่งวันที่พวกเราเหลืออยู่ในดุนยา เพราะเวลาหนึ่งเดือนคือหนึ่งเดือนที่อัลลอฮ์ให้เราได้ใช้ประโยชน์ในดุนยา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะให้เราใช้ประโยชน์อีกกี่วัน เราละหมาดญะนาซะห์มาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกอาทิตย์ในเดือนรอมฎอนต้องมีคนเสียชีวิต วันนี้ก็มีคนเสียชีวิต แบบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใกล้วันสิ้นโลก การตายกระทันหันจะมีมากขึ้น คนที่เราเพิ่งคุยกันอยู่หลัดๆ รู้สึกตัวอีกทีได้ข่าวเขาเสียชีวิตไปแล้ว บางคนเราอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะสนิท บางคนอาจจะไม่รู้จักแค่เคยเห็น แต่ความตายมันใกล้เราเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันก็วนเวียนเข้ามา บางคนอายุเยอะกว่าเรา บางคนอายุน้อยกว่าเรา เมื่อตายไม่ใช่แค่บารอกะห์ของเวลาหายไป แต่เวลาทั้งหมดหายไปเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งครับ เหลือเวลาแค่ 2-3 วัน ใครก็ตามที่เขายังชะล่าใจ หรือใครก็ตามที่ยังทุ่มยังไม่มากพอ เราเหลือเวลาแค่นี้แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่จบรอมฎอนหรือเปล่า แต่เดือนรอมฎอนเองน่ะเหลือเวลาแค่นี้แหละ 2-3 วัน เราจะใช้เวลาอย่างไรกับมันต่อไป จะยังดูหนังเหรอ จะยังเล่นเกมเหรอ จะยังฟังเพลงเหรอ จะยังทำสิ่งที่ไร้สาระ หรือว่าเราจะทำอะไรกับมัน นี่คือโจทย์ที่พวกเราต้องคิด มันไม่ใช่ว่ารอมฎอนปุ๊บ เรามัวแต่เล็ง เรามัวแต่เหมือนกับคนเล่นหวย คืนไหนจะไปไลลาตุลกอดร์นะ แล้วก็มานั่งเดา มานั่งคาดเดากัน นั่นไม่ใช่พฤติกรรมของผู้ศรัทธาพี่น้อง เพราะเชคอุซัยมีนรอฮิมุลลอฮ์ท่านก็ได้บอกครับว่าใครก็ตามที่เขาได้พยายามในช่วง10คืนสุดท้ายอย่างดีที่สุด เขาจะไม่พลาดไลลาตุลกอดร์แน่นอน นบีไม่เคยสอนให้เราว่าต้องเล่นหวย นบีไม่เคยสอนให้เราเสี่ยงทาย เราไม่ต้องลุ้น ถ้าเกิดแค่อยากรู้อยากเดามาพูดคุยกันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมาเลงว่าฉันจะละหมาดคืนไหนดี คืนนี้น่าจะไม่ใช่ไลลาตุลกอดร์ ฉันยังไม่ละหมาดแล้วกัน ฉันขี้เกียจก่อนแล้วกัน ฉันยังไม่ละหมาดแล้วกัน คืนนี้น่าจะเป็นไลลาตุลกอดร์ ฉันทุ่มเต็มที่ บางคนทุ่มจนกระทั่งว่าไม่สามารถลุกมาละหมาดซุโบฮ์ได้ พี่น้อง ต่อให้เราได้ไลลาตุลกอดร์ทุกปี แต่ถ้าเราทิ้งฟัรดู เราอาจจะลงนรกได้อยู่นะพี่น้อง บางทีเราทุ่มให้กับซุนนะห์ บางทีเราทุ่มให้กับฟอดออิล จนเราลืมหน้าที่ของเรา หน้าที่คือวาญิบ คือสิ่งที่ว่าถ้าใครไม่ทำมัน อัลลอฮ์อาจจะลงโทษเขาได้ ในขณะที่ความประเสริฐถ้าใครไม่ทำมัน เขาก็พลาดมัน แต่อัลลอฮ์ไม่ลงโทษเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรคือสิ่งที่เราต้องทุ่มนะ พี่น้องต้องมาคิดว่ารอมฎอนนี้อะไรบ้างที่เป็นวาญิบที่เหลืออยู่ที่เราต้องทำ ละหมาดให้ตรงเวลา ผู้ชายมาละหมาดที่มัสยิด นี่คือวาญิบที่ต้องทำ แล้วก็ใครมีอามานะห์หน้าที่ใด ใครมีพ่อมีแม่ก็ต้องดูแลพ่อแม่ให้ดี ไม่ใช่ว่ามัวแต่อ่านกุรอานแล้วก็ปล่อยให้พ่อแม่หิวโหย มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ทุ่มให้กับการละหมาดแล้วปล่อยให้ลูกครอบครัวหิวโหย มันก็ไม่ใช่ หน้าที่นั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำก่อนเรื่องฟอดออินต่างๆ ถ้าเราพูดถึงเรื่องความจำเป็นที่เหลืออยู่ตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือซะกาตุลฟิตร ที่พระอัลลอฮ์กำหนดให้คนทุกคนที่มีชีวิตในเดือนรอมฎอน หรือถ้าเกิดพูดให้ชัดเจนกว่านั้นคือใครก็ตามที่เกิดมาต่อให้เป็นในวันอีด ทุกคนต้องจ่ายซะกาตุลฟิตร นั่นก็คือข้าวสารประมาณ3ลิตร สำหรับทุกคนที่ไม่ใช่คนยากจนที่ว่ารอรับซะกาต ทุกคนต้องจ่าย แล้วก็เริ่มจ่ายได้ตั้งแต่ตอนนี้ บางคนอาจจะบอกว่าจะไปหาคนจนที่ไหนไม่รู้จักใครเลย เกือบทุกมัสยิดครับ มัสยิดแห่งนี้ก็เปิดรับ มัสยิดแห่งนี้ก็อาจจะประกาศชัดเจนเลยว่าขอเอาข้าวมาเลยนะ เพราะจะได้ไม่ต้องสร้างภาระ ถ้าเอาเงินมาเขาก็ต้องไปซื้อข้าว ก็เพิ่มงานให้เขาเปล่าๆ แต่ถ้าเกิดพี่น้องไม่สะดวกก็ขอให้ได้จ่ายแล้วกัน แล้วต้องจ่ายก่อนที่จะทำการละหมาดวันอีด นี่คือวาญิบที่ทุกคนจะต้องทำ แล้วแน่นอนครับ เมื่อถึงวันอีด มีมารยาทสิ่งที่ควรทำต่างๆนานามากมายที่ท่านนบีนั้นทำเป็นแบบอย่างที่อยากจะขอมาบอกพี่น้องในตอนนี้ ตอนนี้หลายๆท่านน่าจะเริ่มเตรียมเสื้อผ้าแล้ว พี่น้องครับในวันอีดคือวันที่มุสลิมจะต้องมีความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นนบีส่งเสริมให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฮาลาล